สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแกะ เบบี้ทรี V2 ที่ดีไซน์ทำเองกัน นั่งทำ1วันเต็มๆเลยนะคะทุกคน แล้วแกะไม่ถึง 5 นาทีมีอยู่จริง นี่นะคะทุกคนดีไซน์ได้ตัวคาปิบาร่าแมวค่ะ แล้วก็ secret นะคะทุกคน บอกเลยนะคะว่ากล่องนี้ตั้งใจทำมากทุกคน แล้วก็เก็บรายละเอียดดีมากๆทุกคน คือแบบว่าอยากให้น้องสวยอะมาค่ะทุกคนมาแกะกันลุ้นมากนะคะทุกคนว่า secret จะแตกไหมลุ้นลุ้นลุ้นทุกคนเราจะไม่ดูการ์ดนะนี่ให้ทุกคนดูก่อน ตัวอะไรอะมาค่ะทุกคนหยิบเลยหยิบเลยหุยหุยทุกคนมาแล้ว ตัวอะไรนะ มาค่ะทุกคนมาตัดกันลุ้นมากทุกคนจะได้คาปิบาร่าแมวขาว แล้วก็ secret แล้วก็ super secret ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัดกันทุกคน ตัวอะไรอะลุ้นมาก เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูก่อน นี่นี่หยิบออกมาแล้วนะทุกคนอุ้ยหลับตาหลับตา ทุกคนตัวอะไรอะตัวอะไรอะทุกคน เฮ้ยคาปิบาร่าอุ้ยทุกคนดีไซน์อะได้คาปิบาร่าอุ้ยนี่คาปิบาร่าตากลิ้งทุกคนน่ารักมากอ้ายทุกคนดีไซน์อยากได้คาปิบาร่าอุ้ยน่ารักมาก ทุกคน ดีใจมากทุกคน ถึงจะไม่ได้ secret หรือว่า super secret ก็เถอะ มาค่ะทุกคนมาดูการ์ดน้องกัน นี่ทุกคนการ์ดน้องนะคะ ก็จะเป็นคาปิบาร่าเหมือนกันเลยนะทุกคน เป็นตากลิ้งเหมือนกันเลย น่ารักมากเลยค่ะทุกคนนี่นะคะคาปิบาร่าน่ารักมากเลยค่ะทุกคนโอ้โห น้องบีบได้ด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะ แกะไม่เกิน 5 นาที มีอยู่จริงทุกคนไม่ถึง 5 นาทีเลย คือน้องพังซะแล้วทุกคนนั่งทำมา1วันเต็มๆโอ้โห แรงมากสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย